สนับสนุนโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีค่ะ พบกับดาวอภิส
คุณหลวงมาวิ่งมาราธอนเจ้าค่ะ มาสไรเดอร์ก็มา แถมจัดเต็มแบบไม่กลัวร้อน ตามด้วยอินเดียนแดงจำแลงที่ไม่กลัวรัศมีซูเปอร์แมนคนดัง ทั้งหมดนี้มาเสียเหงื่อในมินิฮาฟมาราธอนสระบุรีเจ้าค่ะ อุ้ยวายตายตาย ลุงกระหังวันนี้ลดตัวลงมาแจมกับเขาด้วย ลุงกระหังแกชื่อจ่าเสิร์ชนะจ๊ะ ปีนี้ป่าเข้าไป 61 แต่อย่างฟิตเปรียะ กระพือปีกร่อนเข้าไป 10 โลครึ่งเชียวล่ะค่ะ
สบายมาก บินมา ล่อนมาเลย บินครึ่งร่อนครึ่งหนึ่งวิ่งครึ่งหนึ่ง
เก๋มากค่ะเจ้าของคลิปเด็ดๆ ก็รับของที่ระลึกน่ารักน่ารักแบบนี้สงสัยต้องอาศัยไอรอนแมนไปช่วยปราบกระหังให้หน่อยนะคะ ไปต่อกันที่พี่จุ๋มปอยเด้งค่ะ คราวนี้ไปยุให้ท่านผู้ว่าประชันกับผู้ใหญ่บ้าน แต่จะประชันอะไรกันไปตามพี่จุ๋มไปเลยค่ะ
เก็บตกเมืองแป้ยังจบไม่ได้ถ้าไม่ได้ดูนี่ซะก่อน โอ้โห อาร์เซนอลเมืองแป้เจ้า เปิ้นเรียกว่าสะโพกก็ปืนใหญ่เนี่ยเร ว่าแต่ว่าผู้ว่าอภิชาตินี่สิคะ เจอสร้อยผู้ใหญ่บ้านเส้นใหญ่กว่า จะขอแลกตำแหน่งไหมแล้วก็ท่านขวา
สรุปแล้วนี่คือท่านน้อยใจเป็นอะไรนะเป็นผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านกับผู้ว่าตกลง
เส้นใหญ่กว่า
เป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะ ใหญ่กับเส้นเล็กอะค่ะ
ตำแหน่งไม่แลก แลกแต่สร้อยกันแล้วกันแลกแต่สร้อยกันแล้วกัน
ตอนนี้ใครๆก็อยากได้ทอง แต่ว่าวันนี้ดิฉันมีความสุขมากเลยที่ได้ควงหนุ่มๆ Iron Man นะคะคำถามประจำวันนี้ก็เลยจะเกี่ยวข้องกับตัวร้ายค่ะ ในเรื่องของ Iron Man 3 ตัวร้ายหลักมีชื่อว่าอะไร ภาพยนตร์ก็ใกล้จะเข้าฉายในบ้านเราแล้วด้วย เดี๋ยวไปติดตามกันได้นะคะ ของรางวัลก็คือของที่เห็นอยู่นี้ค่ะ ส่วนวันนี้หมดเวลาของดาวพิศราและเก็บตกแล้ววันนี้มีความสุขที่สุดเลยอยู่ท่ามกลางหล่อล่ำและรวยนะคะไอรอนแมนค่ะวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
เจ้าของคลิปรับรางวัลด้วยค่ะ